สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาเจอกับทีเด็ดน้องลีน่าอีกแล้วนะจ๊ะ ประจำวันที่ 4 ธันวาคมนะคะ ก็ผลงานเมื่อคืนนะคะสำหรับทีเด็ดบอลรองนะคะลีน่าให้ลองนะคะเอาบาเซเต้ไปนะคะ เจอกับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งกีชอนนะคะ <laughs> ก็จะสรุปว่าจบเสมอนะคะ 0-0 นะคะ ชาวสายรองก็เรียกว่ากินเต็มนะจ๊ะ ชาวสวนโอเคกันหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะมีพี่คนนึงชื่อไวอากราบอยบอกว่าสปอร์ติ้งกีชอนทีมทำเงินไม่น่าแพ้ฟอร์มกำลังดี ถ้าแพ้เอาเท้ามาลูบหน้าผมได้เลยลีน่าก็ถามไปว่าบ้านพี่อยู่ไหนคะ แต่พี่เขาก็ยังไม่ตอบเลยนะอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ลีน่าก็คัดบอลรองมาให้อีกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ บอลรองขวัญใจชาวสวนนะคะ ใครมีจิตศรัทธาก็ตามนะคะ ใครอยากสวนก็ไม่ว่ากันนะ แต่ไม่แนะนำให้ตาม ให้สวนอย่างเดียวเท่านั้น แล้วมาดูกันดีกว่าว่าใครจะเงิบนะคะ ใครจะรับทรัพย์นะจ๊ะอ่ะ ไปดูกันเลย วันนี้นะคะลีน่าขอมาที่นี่เลยค่ะ อ่ะคู่ของเดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะ ลาลิก้าสเปนนะคะ คู่ของแอตเลติกบินเบานะคะ เจอกับเซลตาบีโก้นะคะ เดี๋ยวไปดูสถิติก่อนนะคะ สถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้เนี่ย เดี๋ยวสักครู่มึนๆอ่ะ สถิติของสองทีมนี้คะบินเบานะคะ เจ้าบ้านเนี่ย ฟอร์มอยู่ที่ 58% นะคะ 6 นัดล่าสุดก็ไปชนะมา 3 นะคะ เสมอ 1 แพ้ 2 นะจ๊ะ ส่วนทางด้านของเซลต้าเนี่ย ฟอร์มอยู่ที่ 33% นะคะ 6 นัดชนะมานัดเดียวนะคะ ไปแพ้เหมอมาอยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็เซลต้าเนี่ย หมดแมตช์เยือนนะคะ ก็คือยังไม่ชนะเลยนะ แล้วก็ เล่นที่ในบ้านเนี่ยบิลเบาเนี่ยยังไม่แพ้ให้เซลต้าเลยนะคะใน 5 นัดที่เคยเจอกันนะ แล้วก็บิลเบาเนี่ย ชนะในบ้านนะคะ 3 เกมติดติดกันแล้ว ทีนี้เนี่ยสถิติการเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเซลต้านะคะ ไม่แพ้ให้กับบิลเบาเลยนะคะ ส่วนปีนี้เนี่ย เซลต้าเนี่ยฟอร์มไม่ดีนะคะ เล่นห่วยมากๆนะคะ อยู่อันดับที่ 18 นะคะ เดี๋ยวไปดู ในตารางก่อนแล้วกันนะ ในตารางนะคะอ่ะ อยู่ไหนเอ่ยบิลเบานะคะร่วงมาอยู่อันดับ 9 นะคะ 10 นัดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 ยิงไป 12 ประตู เสียไป 10 ประตูนะคะ ส่วนทางด้านของ เซลต้านะคะ อยู่อันดับที่ 18 นะคะ เรียกว่าจะตกรอบไปตกรอบแหล่แล้วนะคะ ก็ 11 นัดเนี่ยชนะไปแค่ 2 เสมอ 4 แพ้ 5 ยิงไป 11 ประตู เสียไป 20 ประตูนะคะ เป็นทีมที่เสียประตูเยอะนะคะ ทีเนี้ยมันแปลกๆตรงที่ทุกท่านเห็นอะไรไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวลีน่าจะไปให้ดูก่อน ราคานะคะ ครึ่งแรกนะคะ ต่อที่เลทปอ เต็มเกมก็หลอดที่เหรียญปอนะคะ ทั้งที่ราคานะคะ เปิดมานะคะ ต่อที่บินเบาเนี่ยครึ่งลูกนะคะ แล้วไหลลงมาเหลือปอเฉยเลย ทีมใหญ่กว่าแบบนี้นะคะ แล้วมาเจอทีมฟอร์มไม่ดีนะคะ แถมดันต่อแค่ปอนะ แถมน้ำนะคะ ก็ยังดำอยู่เลยนะ ซึ่งราคาเนี่ยมันผิดนะลีน่าว่ามันไม่ใช่นะ มันไม่คือนะ ถ้าบินเบาจะชนะจริงๆ ไม่น่าจะต่อแค่ปอนะลีน่าว่าน่าจะต่อครึ่งควบลูกขึ้นไปนะ เป็นอย่างต่ำนะคะ แล้วก็ในเปอร์เซ็นต์ในเอเชียนบุ๊กกี้เนี่ยเป็นบอลผ้าป่าเหมือนกันนะคะ คนแห่ต่อบินเบา 70% คนรองเซลต้าแค่ 30% เท่านั้นนะคะอ่ะสรุปนะคะ วันนี้เซลต้าน่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ให้ลองเซลต้าที่ปอเนี่ยแหละ อ่ะ คิดว่าวันนี้เซลต้าน่าจะบุกมาสร้างปาฏิหาริย์ได้นะคะ ราคาแปลกๆหลอกๆแบบนี้นะอ่ะ ก็จบกันไปนะคะ แนวทางทีเด็ดบอลรองขวัญใจชาวสวนนะคะ บอกเลยนะคะ ไม่ต้องมาตามนะคะ สวนเท่านั้นสวนไปเลย และถ้าเกิดใครยังไม่มีเว็บสวนนะคะ อย่าลืมสมัครนะคะ เว็บ Patrick 787 นะคะ เว็บตรงการเงินมั่นคงปลอดภัย แอดไลน์ไปสมัครที่มุมบนขวามือค่ะ @hat787 นะคะแล้วหรือว่าจะแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลกับลีน่าได้ที่ @lina787 มุมล่างซ้ายมือก็ได้นะจ๊ะอ่ะส่วนใครรอทีเด็ดสกอร์สูงอยู่นะคะ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับทีเด็ดบอลรองขวัญใจชาวสวนก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะให้อะไรก็ติดตามกันได้ใน channel ทีเด็ดน้องลีน่านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ